เหรียญเงินช้างสามเศียรสมัยรัชกาลที่หกชนิดราคาหนึ่งบาท ราคาประเมินเคยสูงถึงเหรียญละ สองหมื่นห้าพัน บาท ยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสม ผม เจ้าของช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่อง ให้ข้อมูลเหรียญ นำเสนอเหรียญรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญบางชนิดราคาต้องย้ำไว้ก่อนว่าบางชนิดราคาเพราะช่องของป.ปลานั้นยังไม่อ่ายังไม่ได้ทำหมดทุกชนิดราคาท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเริ่มทำรายการมาเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง อย่างคลิปนี้วิดีโอนี้เดี๋ยวป.ปลาจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เหรียญหนึ่งบาทช้างสามเศียรรัชกาลที่หกซึ่งมี เอฟ ซี ขอกันมาฮะอยากให้ป.ปลาทำ เกี่ยว กับเหรียญหนึ่งบาทช้างสามเศียรรัชกาลที่หกไม่ว่าจะเป็นทางด้านจำนวนข้อมูลจำนวนการผลิตแล้วก็ราคาประเมินสุดท้ายก็ราคาซื้อขายจริงโอเคท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวราคาซื้อขายจริงเนี่ยก็คงจะเบรกๆกันไว้ก่อนเพราะว่าท่านผู้ชมฮะเราจะพูดถึงจำนวนการผลิตแต่ละปีพศแล้วก็ราคาประเมินที่ที่ที่ถูกประเมินไว้เมื่อ หลายปีก่อนหรือว่าที่ผ่านมานะเพราะว่าราคาประเมินนั้นปัจจุบันนี้ก็อาจจะใช้ร่วมกันไม่ได้ทั้งหมดแล้วก็ท่านผู้ชมฮะ ราคาประเมินสวนทางกับราคาซื้อขายจริงเสมอยิ่งปัจจุบันวันนี้แล้ว ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะเรื่องราคาประเมินนั้นจะไปทิศทางเดียวกันกับราคาซื้อขายจริงก็ ต้องอาวินิจวิเคราะห์ดูท่านผู้ชมฮะเนาะว่า สิ่งที่ป.ปลาพูดไปราคาประเมินกับราคาซื้อขายจริงนั้นสวนทางกันจริงหรือเปล่าเนาะ ราคาประเมินค่อนข้างจะสูง ไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดราคาใดๆก็ตามแต่ถ้าราคาซื้อขายจริงเนี่ย จะถูกจะต่ำกว่าราคาประเมิน เป็นอย่างแท้แน่นอนท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเนาะเดี๋ยวเราป.ปลาจะเริ่ม ตั้งแต่ปีพศแรกสำหรับเหรียญช้างสามเศียรรัชกาลที่หกชนิดราคาหนึ่งบาทซึ่งเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจากเนื้อเงินท่านผู้ชมฮะปีแรกที่ผลิตออกมานั้น เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า สองพันสี่ร้อยหกสิบและมาสิ้นสุดท่านผู้ชมฮะปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ผลิตออกมาหกครั้งหกปีพศด้วยกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาทราบข้อมูลจำนวนการผลิตแล้วก็ราคาประเมิน เนาะท่านผู้ชมฮะปีแรกพศแรกเหรียญหนึ่งบาทช้างสามเศียรรัชกาลที่หกก็เป็นปีพศสองพันสี่ร้อย ห้าสิบหก มียอดจำนวนการผลิตอยู่ที่ สองล้าน หกแสนเก้าหมื่น เหรียญ ถ้าหากจะพูดถึงราคาประเมินท่านผู้ชมฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ สองพัน สามพัน ถึงหลักหมื่นสูงสุดที่ประเมินไว้ก็ราวๆสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อมาท่านผู้ชมฮะ เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ผลิตน้อยที่สุดเท่าที่ประปาทราบมาตามข้อมูลฮะ ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มียอดจำนวนการผลิตออกมาเพียง สี่แสนเก้าหมื่น เหรียญ ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ผลิตน้อยที่สุดแล้วก็ราคาประเมินสูงที่สุดฮะ เริ่มกันตั้งแต่ สี่พัน ห้าพัน ไปจนถึงหลัก สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวสำหรับ เหรียญหนึ่งบาทช้างสามเศียรรัชกาลที่หกปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อมาท่านผู้ชมฮะ เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด มียอดจำนวนการผลิตอยู่ที่ ห้าล้านเหรียญ ราคาที่ถูกประเมินไว้ก็จะอยู่กันที่หลัก หนึ่งพัน ท่านผู้ชมฮะ จนไปถึง หนึ่งหมื่น บาท นี่คือราคาประเมิน ต่อมาเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จำนวนการผลิต เก้าล้านเหรียญ ราคาที่ประเมินไว้ท่านผู้ชมฮะ เริ่มกันอยู่ที่ราวๆสัก สี่ร้อย ห้าร้อย ไปจนถึง สามพัน ถึง สี่พัน บาท นี่คือปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ยอดจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะฮะ เกือบสิบล้านเหรียญ ต่อมาเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ปีพศนี้ท่านผู้ชมมาผลิตเยอะมากกว่าปีอื่นๆ เพราะว่ามียอดจำนวนการผลิต ออกมา สิบสี่ล้านสามแสนสี่หมื่น เหรียญ โอ้โห ถือว่าผลิตเยอะมากเลยท่านผู้ชมเนาะ ปีนี้พศนี้ อ่ะ ใครที่ มี เหรียญหนึ่งบาทช้างสามเศียรรัชกาลที่หก ปีนี้ก็ต้องทำใจท่านผู้ชมเพราะว่ามียอดจำนวนการผลิตเยอะนะ ราคาประเมินเนี่ยประเมินไว้เพียง หลัก สองร้อย สองร้อย บาท ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สูงอาจจะ สองพัน บาทท่านผู้ชมฮะ ต่อมาท่านผู้ชมฮะ เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เป็นปีที่ผลิตออกมาเป็นปีสุดท้าย เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ ถูกประเมินไว้อยู่ที่ประมาณราวๆสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาท สูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท นี่คือราคาประเมินของเหรียญหนึ่งบาทช้างสามเศียรรัชกาลที่หก ซึ่งเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจากเนื้อเงินท่านผู้ชมฮะ ครบทุกปีพศอ่ะ ตอนนี้ปะปาจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ในส่วนของ ราคาประเมินกับราคาซื้อขายจริงเท่าที่ปะปาพอจะมีคร่าวๆมาเนาะก็ราคาประเมินนั้นค่อนข้างจะประเมินกันไว้ค่อนข้างสูงหรืออาจจะสมบูรณ์และสมดุลในยุคก่อนๆก็อาจจะมีการซื้อการขายกันจริงเนาะสมัยก่อนๆก็อาจจะซื้อตามราคาประเมินที่ในหนังสือหรือว่าตามแหล่งข้อมูลการประเมินเหรียญต่างๆก็อาจจะซื้อขายกันจริงท่านผู้ชมฮะแต่ว่า มาถึงปัจจุบันวันนี้ ราคาประเมินกับราคาซื้อขายจริงตามช่องอ่าช่องทางต่างๆช่อง YouTube เนี่ยท่านผู้ชมฮะสวนทางกัน อย่างชัดเจนระหว่างราคาประเมินกับราคาซื้อขายจริง สำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญหนึ่งบาทช้างสามเศียรรัชกาลที่หก ไม่ว่าจะเป็น ปีพศอะไรปีพศที่เท่าไหร่นะท่านผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นปีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบถึงหกสิบเอ็ดอ่ะก็ลองส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคากันเนาะก็เดี๋ยวปอปาจะ รับซื้อเหรียญของท่านหากว่าเราตกลงราคากันได้ แต่ปอปาย้ำก่อนนะว่าปอปาเชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะช่องทางไหนๆท่านผู้ชมฮะ จะรับซื้อราคาเนี่ย จะ drop กว่าราคาประเมินราคาจะต่ำกว่าราคาประเมินอย่างแท้แน่นอนเพราะว่าทางนั้นทีนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญจะเราจะซื้อขายกันตามสภาพ อย่างปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกเนี่ยปะปา ปีแรกเนี่ยสองล้านกว่าเหรียญท่านผู้ชมฮะเห็นราคาซื้อขายกันจริงก็เอาตรงๆเลยจะอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพัน มาปีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบก็เช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะปอปาว่า โอกาสที่จะอยู่หลักร้อยถึงหลักพันแน่นอนเนาะจะเป็นกี่ร้อยกี่พันเท่านั้นเองนะ จะให้ไปทิศทางของราคาประเมินสูงสุดทั้งหมดไม่น่าจะเป็นไปได้นั่นก็เป็นเพียงราคาประเมินท่านผู้ชมฮะจากนั้นก็พยายามไปแยกแยะให้ถูกแล้วท่านผู้ชมฮะนะว่าราคาประเมินนั้นกับราคาซื้อขายจริงแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดโอเคเนาะคลิปนี้ปะปามาให้ข้อมูล แล้วก็ประกาศรับซื้อไปพร้อมเลยท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญหนึ่งบาท เงิน ช้างสามเศียร เหรียญของรัชกาลที่หกก็คอยติดตามช่องของปะปานะฮะว่าปะปาจะพูดเกี่ยวกับข้อมูลเหรียญสองสลึงแล้วก็หนึ่งสลึงไล่กันไปเรื่อยๆท่านผู้ชมฮะอาจจะมีการเว้นวรรคการนำ อี พี ขายเหรียญบ้างเปิดกล่องรับซื้อเหรียญบ้างหรือว่าประกาศรับซื้อเหรียญราคาอื่นทางคลิปวิดีโออ่ะอย่างคลิปนี้ใครมีช้าง สามเศียร รัชกาลที่หกชนิดราคาหนึ่งบาทก่อนเนาะก็สามารถส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาได้นะฮะเนาะเดี๋ยวช่องประปายินดีรับซื้อเหรียญของท่านไม่ว่าเหรียญของท่านนั้นจะผ่านการใช้งานมากผ่านการใช้งานน้อยก็เดี๋ยวเรามาตกลง ทางด้านราคากันหากเราตกลงกันได้เราก็ซื้อขายกันไปหากว่าลองส่งรูปมาก่อนฮะหากเราตกลงทางด้านราคาไม่ได้เราก็ เหมือนกับว่าเราเข้ามาพูดคุยส่งรูปมาช่วยกันดูช่วยกันประเมินราคาไม่ซื้อไม่ขายก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะปอปามีหน้าที่มาให้ข้อมูลเหรียญตาม เอฟ ซี ขอมาแล้วก็มาประกาศรับซื้อไปพร้อม คลิปนี้ เราคงต้องจากลากันก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ